สวัสดีค่ะ ทุกคน ตัดผมให้แม่ สวย
ไป จะขึ้นมาทำไมไม่มีอะไร นะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
<laughs> อ้าคุณแมว คุณแมวออกไป
เราไม่ต้องถ่ายเราวิดีโอ ยังอีก คุยคุยเหงา
หางแมว
มันนึกว่ามีอะไรกินในจานนะไม่มีอะไรกิน
ตัดผมฟรี นะคะ ตัดเสร็จห้ามห้ามร้องไห้นะ <laughs> ตัดเสร็จแล้วโอ๊ย
ได้
อะไรจะไปกันจะไปที่นี่ที่นี่ มีหันมามองหน้าอีก
ว่าอะไรมันมันมองหน้าไอ้ตัวเนี้ย
มีแมวแสบอยู่สองตัว
มาแทกอะไรกินอ่ะ เดี๋ยวอะไรก็ติดคอลงมาแทกเข้าไปน่ะ
วันนี้เป็นช่างเสริมสวยให้ย่า จับบ่พี่น้อง หันข้างหันข้าง
นี่
โอ้ยขอยเงืดประเทศไทยแมว
ไอ้คนนี้เนี่ย ไปเลย
เห็นปะ สวยป่ะพี่น้อง สวยไหมคะ สวยไม่สวยห้ามร้องไห้นะ
ค่ะ
บอกเลยว่าสวยเพราะว่า ปัตเตอร์เลียนน่ารักน่ารักพี่น้อง ตัดเองก็ได้ค่ะ เก๋ไก๋สักอย่าง
โอเคซาลอน
เก๋ซาลอนก็ไม่ยาก ตัดเสร็จแล้วย่าห้ามร้องไห้นะ ห้ามร้องไห้นะคะ
ดีนะก่อนนี้ถ้าทำผมทำผมทีสามสิบห้าบาทนะถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ทำเป็นร้อยแต่ไม่ไหวแล้วครับ
สี่ห้าร้อยค่ะ
ห้าห้าร้อยพันเงี้ย ไม่ไหว ดีนะ ตอนนั้นทำ แค่สามสิบห้าบาทสะทีสาม สามร้อย ร้อยห้าสิบใช่มั้งสะเจ๊น้อง เออตัดอะตัดร้อยห้าสิบมั้งเจ๊น้อง
โอ้ย่าโคตรหล่อเลยอ่ะ
ชัดเลย
<laughs> หันข้าง เห็นไหม ไม่ธรรมดานะเขาเมื่อเสียเบิ้งได้พี่น้องนะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสิบสามแล้วก็
เจ็ดสิบสามแล้วค่ะ นะคะ
ฟันแล
โอ้ยมืดมืดพี่น้อง
้วฟันก็หมดแล้ว
อ่า เป็นซางจำเป็นค่ะ ช่างจำเป็นนะคะ
ช่าง
บ่จำเป็นอย่าเอิ่นใส่นะ <laughs> ช่างนี้ไม่จำเป็นห้ามเอิ้นใช้ เพราะว่าไม่ตัดให้ใครง่ายๆนะคะ
อืม
เห็นไหมสวยเหลือแต่ย้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปย้อมกัน ยาย้อมผม ออดาร์ด แบบ บ่มีอุปกรณ์นะคะพี่น้อง <laughs> ดูหน้าย่าโอ้ยจะรอดไหมเนาะ เฮ็ดหยังเก๋ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ในอุ้งมือเนี่ยพี่น้อง
นี่เราพัฒนาการใหม่โมตามไม่ทัน
อย่าไปตามมันแม่
<laughs> รุ่นเก่ารุ่นเก่าตามไม่ทันนะครับ
อย่าไปตามมันแค่เดินยังไม่ไหวเลยอย่าไปตาม ละเลงค่ะ โอ้ยสิพอหนังหัวบ่เนาะ ค้นผมหงอก
ขนาดผ้าอนามัยตามไม่ทันเลยมีมีรถด้วยมีกินนั่นกินนี่ <laughs> ถามไม่เข้านะ อ่ามีรถนี้ด้วยเลยข้าบอก มันเย็นสบาย <laughs> มี
ต่อไปก็ละเลงเลยค่ะ เพราะว่าย่าผมสั้นนะคะ ก็แกจะไม่ดัดนะคะ เพราะว่ามันเปลืองตังค์ เราก็จะซอยให้กันอย่างเดียว โอ๊ยไม่พอหรอกเนี่ย พอป่ะนี่เนาะแต่ซ้ำใดกับซ้ำนั้นเนาะ
พอ พอไม่พอเอาข้างหน้าก็พอแล้ว
<laughs>
ข้างหลังช่างมันเถอะ
ปีนี้เจ็ดสิบสาม
อืม
เบนบอกบอก เจ็ดสิบสามหรอบ่เนี่ย เจ้าคือเฒ่าแล้ว เอายอง โอ้ยพอป่ะหรอพี่น้อง บ่พอดอก ยอมใส่กันโหลด <laughs> อ้าเธออยากย้อมผม ไม่ได้อยากย้อมหรอกแต่เก็บบังคับให้ย้อม มันจะรู้สึกสดชื่นเนาะ มีความสุขดีค่ะ <laughs> ช่างจำเป็นนะคะ เพราะว่า มันเหลือน้อยเก๋ก็เลย เรื่องเรื่องเก๋ใช้ไปแล้ว ใช้เต็มหัวตัวเอง หัวงอกเลยด้วยพี่น้อง ข้าพเจ้าก็หัวงอกแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะลง ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวทำผมสวยๆให้ย่าก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อนไหมย่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อุ้ย แทนแทนแทนเสร็จเรียบร้อย สวยไหมคะ สวยงามไหมคะ หัวก็เหลี่ยมแท้
โอ้ดำดี
โอ้ยายคือรอแต่ยา
ดำดีเนาะ
เออ ดำเห็นไหม ไม่มีงอกแล้ว
นึกว่ามันไม่พอดำ
ทรงนี้ไม่เสียตังค์สักบาทใช่ไหม
ไม่ได้เสียค่ะทำฟรีแล้วค่ะ
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าลูกก่อน
ขอบคุณค่ะ
ที่ทำผมให้
ที่ทำผมให้
รักนะจูบุ
ร้านเก๋ซาลอน <laughs>
<laughs>
ทำจากร้านเก๋ซาลอนนะครับ
ทำฟรีค่ะ
จ้า
ไม่ได้เป็นช่างนะคะ ทำให้คนเดียว ไม่ได้เสียสักบาทใช่ไหม
เนี่ยไม่ได้เสียสักบาท
แต่ก่อนเข้าร้านทีละสี่ห้าร้อยใช่ไหม
สี่ เสียห้าร้อยบาท
เออ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> อ่า